จะซื้อน้ำมันตับปลาทั้งทีต้องดูที่อะไรบ้าง ออยมี หก ไอเดียมาฝากค่ะ หนึ่ง ดูส่วนประกอบ น้ำมันตับปลาจะมีทั้งส่วนที่เราอยากได้และไม่อยากได้ เราจะต้องดูที่ฉลากในแต่ละยี่ห้อก็ให้มาไม่เท่ากันนะคะ สิ่งที่ควรมีมากก็คือวิตามิน A วิตามิน D โอเมก้า สาม และ antioxidant สิ่งที่ควรมีน้อยนั่นก็คือ saturated fat หรือไขมันแบบอิ่มตัว และคอเลสเตอรอล สอง ดูแบบเม็ดหรือแบบขวดน้ำเชื่อม ถ้าเป็นแบบเม็ดจะไม่มีกลิ่นคาวปลาทะเล แต่จะกลืนยากกว่า และดูดซึมช้ากว่า มีประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ในช่องปากได้น้อยกว่า ส่วนแบบขวดของเหลวจะมีกลิ่นคาวปลาทะเล ดูดซึมได้ง่ายกว่า กินง่ายกว่า มีประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ในช่องปากมากกว่า แต่จะรักษาคุณภาพได้ยากกว่าค่ะ สี่ ดูบรรจุภัณฑ์ น้ำมันตับปลาจะรักษาคุณภาพได้ยาวนาน ถ้ามีบรรจุภัณฑ์แบบนี้ หนึ่ง ขวดทึบแสง แสงจะไม่สามารถเข้าไปทำลายวิตามินในน้ำมันตับปลา และกรดไขมันแบบไม่อิ่มตัวได้ สอง ขวดฝาปิดสนิท ช่วยป้องกันอากาศไม่ให้ไปทำลายไขมันไม่อิ่มตัวในน้ำมันปลาได้ ข้อ ห้า ดูสารพิษปนเปื้อน เดี๋ยวนี้น้ำมันตับปลาก็จะยิ่งต้องดูสารพิษที่ร่างกายไม่ต้องการนะคะ เช่นปรอท พี ซี บี พลาสติกขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแหล่งที่มาและผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ หก ดูส่วนผสมอื่นๆ สารประกอบหลักของน้ำมันตับปลาก็คือกรดไขมันแบบไม่อิ่มตัว เพราะฉะนั้นควรมีสารต้านอนุมูลอิสระเข้ามาปกป้องสารสำคัญในน้ำมันปลา เช่นวิตามิน อี กรดอัลฟาไลโปอิกแอซิด และแอสตาแซนทินเป็นต้นค่ะ